นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรียอมรับว่าเป็นเรื่องจริงครับที่มีสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ส่งข้อความสั้นมาหาตนเพื่อขอคำอธิบายเรื่องการแต่งตั้งนางอัญชลีวานิชเทพบุตรเป็นเลขาธิการนายกรัฐมนตรีแทนนายกอบศักดิ์สภาวสุ
นะครับซึ่งเห็นว่าจำเป็นต้องมีการเตรียมการทำงาน แล้วก็อยากจะทุ่มเท
ซึ่งส่วนตัวเห็นว่าเป็นเรื่องปกติที่จะมีสมาชิกพรรคแสดงความคิดเห็นออกมาครับ
เรื่องนี้อย่างจริงจัง นะครับ ผมก็ขอบคุณท่านแล้วผมเข้าใจว่าท่านก็ให้สัมภาษณ์ชัดเจนว่าท่านก็มีความรู้สึกว่า
เมื่อมีการแต่งตั้งตำแหน่งต่างๆแต่ตนก็ยืนยันว่าจะเสนอชื่อของนางอัญชลีเพื่อให้การทำงานมีความต่อเนื่องและในวันนี้ครับจะชี้แจงเรื่องนี้กับสมาชิกของพรรคครับ
ท่านอยากจะให้ผมมีโอกาสชนะ ในการเลือกตั้งครั้งต่อไปกลับมาทำงานต่อแล้วก็เป็นเป้าหมายของท่านที่จะไปทำเรื่องนั้น ผมก็ถามความเห็นท่านว่าเมื่อท่านออกไปเนี่ย แล้วท่านมีความเห็นหรือไม่ว่า คนที่จะเข้ามาแทนเนี่ยจะเป็นใครอย่างไร ท่านก็บอกว่าถ้าคำนึงถึงเรื่องความต่อเนื่อง นะครับก็เห็นว่ารองอัญชลีเนี่ยซึ่งทำงานกับท่านมาอย่างค่อนข้างใกล้ชิด แล้วก็จะทราบประเด็นหลายประเด็นนะครับที่เป็นเรื่องที่ค้างคาอยู่ ในการทำงานกับสำนักงบประมาณบ้างในการทำงานกับกระทรวงทบวงกรมต่างๆบ้างเนี่ย ก็จะได้ไม่ต้องเริ่มต้นกันใหม่ นะครับซึ่งผมก็เห็นว่าเป็น ข้อคิดเห็นที่มีน้ำหนัก เพราะว่าพูดตามตรงถ้าไปเอาคนจากข้างนอกมาเลยตอนนี้เนี่ยนะครับหลายเรื่องผมก็ต้องมานั่งเสียเวลาอธิบาย